มาว่าอีหยังวะข้างเอียงเป็นจังซี่
แล้วล้างก่อนแม่ท่านได้ล้างอยู่ เดี๋ยวแช่น้ำล้างก่อน
อืม
อยู่ไหน
นั่นถังขยะกระสอบ
ไอ้ปูอยู่ไหนอะ ไป survey ก่อนไป survey ก่อน น้องมี่นะมี่ดูมันเป็นนี่มี่ดูมะพร้าวได้ไหมมี่ หรอ เอามะพร้าวน้ำหอมไหม ไป
อยู่แถวนี้ก่อนอยู่แถวนี้ก่อนลูกหิวข้าว
ก็อยู่นี่แหละ ไปไหนกันเด็กๆ ดูสวนมะนาวเหรอ
ไกลลูกมันไกล
อ๋อ มันตายเหรอ เราจะไปดูสวนมะนาวกันเนาะ เฮ้ยมันจะมี butterfly ด้วย
อ้าวไป ดอกไม้สวย เก็บดอกไม้ดีกว่า
ลงไปเล่นข้างล่างไหม
ไม้สวยมี่ แค่ดอกอะไรนะ
ดอกลำดวน
ไม่ใช่
ไหนสวยจังอ่ะ นี่มันสาวเกาหลีเลยอ่ะ หันหน้ามาหน่อยมีดอกไม้ด้วยหันหน้ามาหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม โอ้ยภาพนี้แน่นอนสวย ไปตรงนู้นต่อ
เราต้องเก็บของที่เราลืมเอาไว้เนี่ย
โอ้โหทำไมตรงนี้มันเป็นรอยอย่างเงี้ย รอยมอเตอร์ไซค์ใครเนี่ย
ตรงนี้มีอะไร มะพร้าวนี่
ไหนเก็บมา
ขึ้นไปปีนเอาไหม
ได้ถ้าดูก่อนเอาได้ปะ เอาได้ไหม
ลอง
ไหน ต้นต่ำๆที่มันก็ไม่สูงนะแต่มัน นี่ไม้นิดเดียวไม่สอยเลย แล้วตกมันจะตกไหม ไปเอามีดก่อน มาทำไมไปอยู่นู่นสิเด็กๆอยู่นู่นก็ได้
บอกแล้วก็นอนอยู่บ่ บอกหลังเห็นเห็น
ใช้แม่มีดโอ้นี่เจอละ
อีหน่อย
ไม่อยากกินมะพร้าว หล่นตุ๊บเลยเหรอ ไหนอะไรคะ หอยทากเหรอ
อยากลองเอาออกมา
ไหน ไหน
ไหนหอยทากของไหมที่ดูน่ะ
ลองกินดู เยี่ย
เอ้ยไงหอยทาก
กินยัง
เอาไปเอาบังร่มได้ไหมเนี่ยใบมะม่วงเนี่ยเอาบังแดดได้ปะ
ได้อยู่ตัดเลย
เดี๋ยวไปจับมันเนี่ยมันจะคันนะ จับได้อยู่จับงั้นได้อยู่โอเค
พี่มี่มาเร็วล่มเอาอีกอันหนึ่งไหมอ่ะ
ทำไมมันจะคันเหรอ
ใช่
มีอะไรใครมันจะ
บังแดดนะได้อยู่ โอเค
ล่ม
ไป
ร่ม
บังร่มได้จริงๆดูดิ
ต้องเอาอีกอันหนึ่งไหม
ฮะ
ไม่ต้อง
ต้องเอาอีกอันหนึ่งไหมเอาอันเล็ก
โอเค
เอาอีกอันหนึ่งไหมเอาอันเล็ก
มันจะเอาเหรอมันจะคันไปเอาใจนี่สะใจดี
พอแล้วอันนี้นี่แหละพอแล้ว
เอาอีกอันหนึ่งไหมคนละเลย
ไม่เอาแล้ว
เอาไป มาไป คนละอันเลย
นี่ครับ เย็นไหม
โอ้โห
เอ้ามันไม่ได้
เห็นปะ <laughs> ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ไม่มีถ่ายรูปหน่อย
เย็น
โอ้โหสุดยอดเลย ไป เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามะพร้าวก่อน อยากจะเอานั่น พ่อละมั้ง แมน อันนี้มะพร้าวอย่างบอกอันนี้มะพร้าวไฟตัวนี้ อันนี้มะพร้าวไฟมะพร้าวไฟ อร่อย